โอ้ยครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็จะพามาดูพระปิดตาวัดเครือวัลย์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ไหนผมไม่รู้นะครับ ก็คนที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปส่องแบบใกล้ๆเลยดีกว่าครับ นี่นะครับจะเป็นด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ครับ นี่จะเป็นด้านหน้าเขานะครับ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ด้านหลังครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์บุบหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวส่องให้ดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับด้านหลังครับ ก็สำหรับคนที่รู้ก็พิมพ์มาบอกได้นะครับ คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ใครอยากให้ผมรีวิวพระอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบครับ ขอบคุณครับ